สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของโปรไฟล์ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะเปิดตรงช่องความคิดเห็นก็ได้นะผมก็แปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะผม หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงๆด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผม กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้นะ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะ เลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่นะผมคลิกเข้าไปแล้วก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมติดตามเพจโปรไฟล์เนี่ยนะคลิกเข้าไปนะ บริการนะผมเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม เลือกบริการเพื่อนต้องการได้เลยนะ ในส่วนของลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามกันได้เลยนะ ผมเป็นโปรไฟล์นี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่0 คนนะผม กด Copy ลิงก์ได้เลยนะ กดวางลิงก์ได้เลยนะผม เราใส่จำนวนผู้ติดตามที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะผม ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะ ในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนู ประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่อย่างนี้นะผมเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างตรงนี้เป็นสถานะนะผมรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นสีเขียวๆว่าเสร็จเรียบร้อยเหมือนตัวอย่างด้านขวาตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet นะ Cryptocurrency นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR Code แล้วกันนะเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น QR Code อย่างนี้แล้วผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะ แอดไลน์ด้านขวาบนตรงนี้ก็ได้นะผมก็คลิกปุ่มไลน์นี้เข้าไปนะผมจะเป็น QR code ให้เพื่อนๆสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าดีจริงๆนะผมแอดมินก็พร้อม support เราเสมอเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนๆอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะผมเพื่อนๆสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลย จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมดีจริงๆนะผมก็มีรายได้เสริมรายได้พิเศษอีกช่องทางหนึ่งให้กับเราเลยนะครับ ในส่วนของเมนูซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะครับเอามีซีรีส์ให้เพื่อนเลือกมากถึง 400 เรื่องเลยทีเดียวนะผมจริงๆแล้วซีรีส์เขาก็อัปเดตให้กับเราเรื่อยๆเลยนะผมเพื่อนสามารถมาเลือกดูซีรีส์กันได้เลยนะ ตอนนี้นะผมคิดว่ายอดผู้ติดตามของผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมต้องขอไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่0คนนะเดี๋ยวลองกด refresh ดูนะผม ยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขากำลัง run ตามคิวให้กับเรานะเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็รอไม่นานมากนะผมก็ไม่ถึง 5 นาทีเลยนะผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาจาก0คนนะผมเป็น100คนเลยนะก็ตรงตามที่สั่งไปเลยนะผมก็ถือว่าดีจริงๆนะผมเว็บไซต์ KM-social นะผมเว็บไซต์ที่พาเพื่อนๆเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผม เพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ